อาจารย์ แม่ครู อาจารย์อยู่บ้านปะครับ
แม่ครูอยู่บ่จ้า
โอ้อาจารย์อยู่อยู่อยู่แล้วอยู่อยู่
จานน้อยอยู่
พอดีพอดีพอดี
อยู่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 
ครับผม มามาจีมาสอบความกันนะครับ
มามามาเปิดประตูเข้ามาโลด
ครับ
จานดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังครับเปลี่ยน
คอมันห้างอยู่ดอกมันแห้งทั้งที่ทั้งมาสีสอมคอมทั้งสิมาลงเพลงพร้อมสนุกจัน
ไป ไปเล่น ไปเล่นงานมันไปเสียบเข่าอันโน้ตบุ๊กเข่าทั้งหน้าแล้วมันสะดุดบุ๊บบุ๊บเพิ่นร้องเพลงสิเพิ่นก็ลงแม่อาจารย์
นี่
ว่าสิได้ไปลำต่อมือแรงสนุกอยู่บ้านนั่นก่อน
บ้านกุดเก้าน้อย
บัดกูก็น้อยเพิ่นจ้างลำใจขี้เดียนดอกซ้ำลำใจเทิบนี่ละ
เอายังยังหากินน้ำตลาดนัดบ่ได้ซุมื้อ
ครับผมยังไปหากินอยู่คือเก่าครับ
เย่
ครับผมจบช่วงนี้ก็สิห้างเนี่ยแหละจังหน่อยนึง
บ่ไปวัง วังหันตัดอ้อยอยู่บ้านบางสุดตัดอ้อยนู่นนะ
เย่ <laughs> ก็เราตัดออก
ไปตัดอ้อยเพิ่นเอิ้นไปล้ำกันเลยมาเบิดคอมเมื่อ
โอ้
ไป
วานนี่มันหัก
ไปเรียนใช้มัน เพิ่นก็จ้างเจ้าของตัวนี้เรียนก็ได้
ซื้อข้าวใหม่ติเด้อน้ำติ
บัด ซื้อคอมตัวหนึงมาสำรองไว้จ้ะ
สำรองไว้
มาสำรองไว้สะดวกไป
ไว้ไม่อาจารย์เฮ็ดให้
ไปรับวงใดเพิ่นก็ความเขาก็มีอยู่เขาหังมักดนตรีนี่ว่าซั่น
เย่
มักดนตรีอาจารย์
ครับผม
มักหลายติมักของหัวหน้าน้อย
เลย
มักหลาย
แม่น
ตั้งตั้งแต่พอได้ใช้อยู่บันทึกศิลป์กับว่าสิมานำนี่ว่าโอ้ยข่อยสิเอาเชียงเสียงไปตั้งก่อนว่าซั่น
เมื่อวานไปซื้อคอมน้ำเพิ่นเพิ่นว่าผมลงให้ก็ได้บ่
เออ
โอ้ย
ผมอยากได้ของอาจารย์หน่อยว่าซั่น บ่เอา
ดีแล้วเราอยู่บ้านสุดเดียวแล้วบ่อยู่บ้านเด้
อืม
ไปตัดอ้อยหัวแต่มาเด้อาจารย์
มันไปตัดเมืองกาญหรือตัดอยู่ไส
ตัดอยู่กับบ้านจ้ะ
แต่อยู่กับบ้านนี่แหละ
อยู่บ้านติอันนั้นบวชฮอนตะสิกตินั่น
เบิ่ง
อันนี้อัน
ตัดผม
ตัดพักกันตัดผมตัดว่าเขาทาเล็กโกนนะครับ
เมาเหล้าตัดผมให้กัน
เลยโกนเลยโอ้ตัดผิดเลยโกนเลยติ
ปนัดอยู่กับปนัดน้อยวีรพงษ์กันละมาลงเพลง
เย่
สามัคคีตัดผมให้กันเมาเหล้าอ่ะ
อืมโอ้ยไปตัดผมให้กันยามเมาเหล้า
วันนี้ได้แผลล้น
อันนี้เจ้าของตัดเองเลยเนี่ย
ซุมื้อยังได้ยังยังได้รับงานลำนำเพิ่นอยู่ติไปไปนำบ้าน
รับ ครับผมไปเรื่อยๆอยู่
พักเรื่อยจ้ะ
ส่วนมากเพิ่นก็จ้างก็รับพันกว่าบาทค่ามุงน้ำมันก็บ่ทำได้ดอก
วันที่อัน สิบวันที่สิบหกแล้วก็สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบห้า
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดือนนี่จ้ะ
งาน
อืม
งานออยบันเทิงศิลป์
โอ้ยสิ
ลำกับตั้งแต่กับกับพื้นกับขี้ดิน
งาน
ลำ
แน่
งานออย
สองคนนี่ติเดี๋ยวนี้
บ่
กับของเพิ่นก็มีมาปนกันอยู่สองสามคนนี่
หลายคน
แต่ยักคนเป็นเป็นสี่คนติ
กับทีมงานของเพิ่น ครับผมอยู่มันเนี่ย
สี่ห้าคนนี่แหละจ้ะ
มือ มืออยู่บ้านการกับรับอยู่สี่คน
มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่ห้าคน
ลำจักคน ห้าคนลำเรื่องหยังมาแรง
ลูกไผ่กับแม่ย่าเนี่ย
ก็สีลูกไผ่กับแม่ย่าเนี่ยแหละ
เอาหากิน
<laughs> เขามักหลาย
เรื่องนี้ติมักหลายติ
ครับผม
แม่นจ้ะ
ไอ้ไอ้รุ่นเล่นลำเป็นตัวใดเป็นนางเอกติ
อันนี้สีลำเป็นนางเอกโกง
จ้ะเป็น
นางเอกโกง
นางเอกคง
นางเอกโกง
ติ
ตีกับแม่ย่า
ตีกันไหมเจ้าเจ้าลำเป็นหยังบ่เนี่ย
จ้ะ
ลังเทียก็เรียนเป็นจานแน่เรียนคอมแน่เสร็จแล้วครับ
อาจารย์ ติ
เรียนดนตรี
ซ้อมจักฉากได้เป็นจังซั่นน่ะบัดนี้
บ่
สอบจากฉากเสีย
ซ้อม ซ้อมให้ฟังจักฉากได้บ่
ไม่ตั้งหลักกันมาเนี่ย
บ่แม่นไปน้ำอ้อยเบิดหรือบาดนี้
เว้นไปน้ำอ้อยเดือดดี
แต่แล้วข่อยก็สงสัยอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยหาแค้นให้ข่อยหาแค้นให้
สิล้ำเกี่ยวหรือสิล้ำกระยายกวนวะ
เออเอาขยายก่อนนั่นแหละ
ยายกวนเนาะ
ค่อยลงก่อน
ใหญ่ก่อนก็ได้เกี่ยวก็ได้เอาทั้งสองอย่างโลด
เงิน <laughs> บ่แม่นไปน้ำปลาอ้อย
ทั้งสองอย่างโลด
จากมาล้ำอาจารย์ฟังมือนะ
เออ
สิล้ำก่อนกลางก่อนครับ
ก่อนกลางก่อน
อ่าก่อนกลางคนละก่อน
คนละก่อนเอาผู้ใดสิล่ำก่อน
เอา
วิริเยทุกขมาโนเกติ ละคนที่หลวงทุกใด นั่นละพอความเพียรข้ามาบำเพ็ญโพธมูลาคีเวน บำเพ็ญสิ้นสองร้อยสาวไปบ่ในลายคำหมายเคยว่าไว้บอกคือเขาต้องเตลัง คือหลวงตาบ่มีเนนบ่นี่มีเนนเอาดิน่ะหัวล้วนๆน่ะ คือหลวงตาบ่มีเนนเปลี่ยนโคบมาเวลาใส และคือดังให้บ่มีน้ำผ่านชายงามบ่มีคู่ชายหมอลำมานำสู่ทางประตูขาดป้องแก่คือแพ้ตุ่มบ่อุ่นเลิง ตายายฟังนี่นั่งนิ่งเบิดสุขเซ็งบ่ชิงใจ ยานเพิ่นไล่ละวางห่างผลำในวันนี้ ทางตายายงอคอจองอยากมองน้ำคือคำว่า ขอน้อมต่อมวลศรัทธา ลุงอ่าวอาพาหมู่พร้อม ย่อมือน้อมใส่พระพร เอ้ย เอ้ยข้ามา น้อม
แม่นเสียงไปน้ำปลาอ้อยเบิดแล้วว่าบาน
เสียงเสียงไหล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 ลงนี่เสียงบ่
ซ้อมไว้ตังมือแรง
<laughs> ครับ
ขอบคุณแฟนเป็นแก่นกัง ฟังลำมงสู่สนอง จิตใจจองแต่น้ำใจ ไฟ ผู้ฟังอยู่ทางพื้น นางผู้ยืนอยู่ทั้งทาน ไปวันชายอาย ปอนลำ อยากได้บ่เป็นหมอลำ หรือว่าจำน้ำแต่สูง มองดูน้องเป็นหมูแท้ เออเป็นเป็นมาอังแขน ยังบ่แม่นเป็นแฟนฉัน
มันออกนะ
ตกลงกันต่อนอใจ ไป ผู้ลำอยากนำเบา แนวแฟนเขานางเมาบาง จะนำลงพอมอง ฟัง พอฝากฟังในหา นี้ มีแฟนน้อง อยู่บ่ น้อง พี่น้องเอง
เพราะมันเสียงมันไปน้ำเปล่าไว้
จังว่า วางใช่เหรอครับ
ตัดอ้อยหลายเสียง ไปน้ำมัดอ้อยเบิดแล้ว
เสียง ย้ำย้ำฟันอ่อยมันก็มือกระสั้นไปนั่นก็จิกกระตุกไปทั่วหมดแล้ว เสียงสั้นไปแล้วนะ จัง จังบ่ล้ำล้ำประทันปิ่นเนี่ย
เออ เอ้ยจะได้มือแรงงานมือแรงเฮ็ด
จังวานตัว
อาศัยเสียงเสียงซอยซะแล้ว
ล้ำ ล้ำไปล้ำมาสิบ่ไปน้ำอ้อยอ้อยวะเลย
เอากระตุ้นมาใหม่ดูเสียงมันบ่ได้มาเด้เสียงจังซี่บ่ได้มาเด้
ฝนตกลิ้นย้ำเศร้าหนาวทางใน ยังได้แข่ง ฝูงมมดหรือแมลงมันยังบินสอดแซวหาแนวใดดอกอยู่กิน คนเกิดมาในโลกนี้มันต้องแข่งแสวงหา สุมป่าอยู่ในใส ได้สร้างลาหนอวังน้อย ฝูงหมูหอยมันแก้มเข้าฝ่าละไงนกได้ฟัง กบเขียดว่าศิลาวัง เลยหันหลังเงินสั่งโซ ย้ำแรงได้แต่งเทิงเอ้ยเอ้ยโน
เกี่ยวกันเบิ่งดูบัดนี้เกี่ยวกันเบิ่งดูบัด
เออ ลานางเอ้ยพี่นามาพอนะอา
โอ้ย
ยศสักงาเวลาลงมาเจอน้องนางสาวบัดหาข้าวพี่มาพอ ลานางเอ้ยพอมานเห็นแก้วแววไว้ใจพี่ซืนอาการมึนเมลาเห็นนางน้องกะเล่าให้ พี่ยังอยากเข้าใกล้อย่างไรด้วยความรักจิตลังเลหลงสลากพี่รักนางจุหลงเสือ ลานางเอ๋ยพี่ขอเชยชมสอนนอนน้ำสีใดบ่สีใดบ่ตกลงสาบอกมืออายจานสมไม้เท้าสิไปขอ อยเฮ้ยพระนางน้อง
ได้บ่ได้ก็ร้องเบิ่ง
เอ้ามันสิไปอยู่ป่าอ้อยหรือว่านี่
ตื่นขึ้นมาแย่งลุงเสากินน้ำเจ้าเพียงผู้เดียวดอกละ
<laughs> ตัดแต่อ้อยไหล
เกิดมาบ่หักผู้ใดจากคนตัวพอกับเมียคือชีวิตเมียคือลมหายใจปุ่นตัว
บ่อย พี่เสียงเอ้ยมดแดงตายน้ำตาลโอ
อย่าตัวเด้อข่อยให้โง่อยู่
หวานคำอ้อยคืออ้ายเล่า นาลีอ่อนลงขมเมาหวานกระย้อนพี่แท้แปลงลมลิ้นออกปีนลู ว่าจะใช้เปรียบดังบวง มาเว้าลวงให้นางลง เพราะว่ากองได้กินฟรีว่าอวยนี่พอมาไกล ยันเป็นไปแต่แนวนั้น อันความจริงบ่ยานยอม คำเว้าพี่ เป็นคำวอน ฟังอ่อนสอนฟังแล้วซึ้ง ลำเพิงแล้ว ย่านพี่หลวง พี่เสียง
ลานางเอ๋ยขันเจ้าเว้าจังสันกะสาธุโมทนา นวบุญหัวกาจังสีสวมเครือกวย บนคนสวยมาพอแนวหน้าเข็นสร้างเผือกใหญ่ ย่านสิแลกบ่ได้ใจสิมอยดอกมิงมอ หนุ่มและสาวสากพ่ออยากคืนบอนความสมัครมันติดหน้าทางชายบ่อยากไก่พี่สั่งใหม่ หลานางเอ๋ยบ่เห็นในของห้ามเป็นเจ้าเนกตามเสือกผูกไว้ กะบ่โจ อยากสิบุพาโซ ตาเลจองซองบ่เห็น เนาะหลานแม่งเอ้ยถ้าจะอยู่กับไอ้ไอ้สิบ่ให้เป็นสุขละไอ้สิหาความถูกใส่ปะนางบ่มีเว้น อยู่กับไอ้ไอ้บ่แบบเอาแบบตัวงวดตัวค่อยดอกละ
เอาซ้ำนี่ล่ะเสียงไปน้ำมันปลาอ้อยเบิดแล้ว <laughs> เบิ่งมือดังเบิดแล้ว
บ่เสียงเสียงยังสั่นอยู่เดี๋ยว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 